สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะ วันนี้ก็มากับผมในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กับตัวหลักผมนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมจะมาเล่นกิจกรรมใหม่เนาะ กิจกรรมใหม่มีชื่อว่าเทศกาลชงชางนะครับผมนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ กิจกรรมตรงนี้ซึ่งผมก็ เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็กิจกรรมก็จะได้ทั้งฉายานะครับผมแล้วก็จะมี หยกทับทิมอะไรนี่เนาะ นี่เราเป็นฉายาเทศกาลชงชางผมที่อยู่บนหัวผมเนี่ยนะนี่นะ เดี๋ยวผมจะพาเล่นนะผมนะ ต่อไปกิจกรรมที่2มีชื่อว่าเล่นว่าวนะครับผมนะ กิจกรรมตรงนี้เป็นกิจกรรมเสียเพชรนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นของทั่วไปนั่นเองนะผม ก็มีของน่าสนใจอยู่นะผมแต่ว่า แล้วแต่เพื่อนๆเราสำหรับผมก็ผ่านนะผมนะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผม เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีเล่นก่อนแล้วกันเนาะ อันดับแรกเพื่อนๆจะอยู่ตรง3ช่องล่างนี้ใช่ไหมให้เพื่อนๆมาที่บ้านด้านซ้ายข้างล่างนี้ แล้วก็ตีบ้านออกนะ พอตีบ้านออกเสร็จแล้วใช่ไหมเพื่อนๆตีบ้านซ้ายตัวนี้ออกนะผม เพื่อเข้ามารับผลที่ทำ up skill ตรงนี้นะมันจะเป็นผล มันเป็นผลเชอรี่อ่ะเพื่อมา up skill นั่นเองนะผม เพื่อนๆตีมา2บ้านเพื่อนๆจะได้2ผลนะครับผมนะ แล้วก็จะมีผลที่อยู่ด้านซ้ายสุดนี่อีก2ผลเนาะเป็น4นะผมก็จะได้4แต้มเนาะ ให้เพื่อนๆอัพ ATK 2แต้มนะครับผมนะ อัพ2แต้มนะผมแล้วก็ให้เพื่อนๆอัพเสริม HP 2แต้มเหมือนกันนะครับผม เนี่ยนะจะได้4แต้มพอดีนะผม หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆกลับไปตีบ้านด้านขวาบนเนาะ นี่ บ้านด้านขวาตัวนี้นะผมนะให้เพื่อนๆตีออกนะผมก็จะได้ผลเชอรี่เนี่ยหนึ่งผลเนาะ ก็จะได้แต้มจากผลเชอรี่นี่1ผลนะผมนะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆมาอัพที่ด้านขวานะผมอัปเกรด skill นะผมกดอัปเกรดไปนะผมนะ ก็หลังจากนั้นให้เพื่อนๆขึ้นมาด้านบนซ้ายเนาะนี่บนฝาตรงนี้นะผมแล้วก็ตีออกนะผมเพื่อนๆก็จะได้ผลอันนี้1ผลเนาะ ก็จะได้มาอีก1แต้มเนาะให้เพื่อนๆอัพมาที่ตรงนี้นะผมเหมือนเดิม damage skill เนาะ พอเพื่อนๆมาถึงตรงนี้นะผมให้เพื่อนๆกดรูปตรงจับมือกันเนาะแล้วก็ เลือก วิญญาจารย์นะครับผมนะ สำหรับผมนี่ผมมีแต่วิญญาจารย์สายโจมตีเนาะผมก็จะเอาวิญญาจารย์สายช่วยเหลือไปเนาะ นี่ประมาณนี้นะผม เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ตีบ้านแดงออกนี้จะได้อีก4แต้มเนาะ พอได้4แต้มปุ๊บให้เพื่อนๆอัพตรง skill ด้านขวาเนาะตรงนี้นะ อัพไปเลยมันจะใช้2แต้มเนาะ แล้วก็อัพด้านซ้ายกันนึงนะผมประมาณนี้นะผม ก็สังเกตว่าอีกด้านล่างทั้ง3อันล่างนี้จะมีอีก1ขั้นนะผมถึงจะเต็มเนาะ ก็เราสามารถมาที่บ่อน้ำพุร้อนเมื่อกี้นี้ได้เนาะที่อยู่ด้านซ้ายบนนะผมเพื่อ ฟื้นคืนชีพตัวละครที่ตายแล้วนะผม ตรงนี้นะผมที่ว่ายากอยู่นะผมนะ ยากแต่ผมก็แก้ได้นะครับผมไม่ยากเกินไปครับผม มาครับผมส่วนตรงนี้จะมีคำอธิบายอะไรไม่รู้นะผมขี้เกียจอ่านเนาะเดี๋ยวผมจะพาเล่นเลยนะครับผม ถ้าเล่นตามผมนี่ก็ได้แน่นอนนะผมฉายาเนาะ ทีนี้เพื่อนๆกดเดินมานะผมนะเดินมาแล้วก็ไปด้านซ้ายบนเนาะ เพื่อเอาตัวนี้นะผมเราก็กดนำทางนะครับผม กดนำทางนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาตรงนี้เพื่อเอาอสูรยานนะผมกดนำทางเหมือนเดิม เห็นไหมสังเกตว่าจะมีตัวทั้งสองตัวนะผมอยู่กับผมเนาะ หลังจากนั้นให้เพื่อนกดประตูวาร์ปนะครับผม พอกดประตูวาร์ปเสร็จแล้วปุ๊บให้เพื่อนๆกด ตัวนักเรียนตัวนี้นะผม เราก็กด ประตูวาร์ปกลับนะครับผม ตรงนี้ก็ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ด้านซ้ายผมเพื่อเอาตัวสีฟ้าตัวนี้นะ นี่นะผมหลังจากนั้นก็เพื่อนๆกด นำทางนะผม ตรงนี้เรากดประตูวาร์ปกลับนะครับผม หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาเอาอสูรยานนะครับผมแล้วก็กดประตูวาร์ปกลับเหมือนเดิมเนาะ พอกดประตูวาร์ปกลับแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆกดเอาอสูรยานเหมือนเดิมเนาะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาเอาที่ตัวสีนี้นะผมนะตัวผู้หญิงเนาะ นี่นะผมนะแล้วก็กดกลับ พอกดวาร์ปกลับเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมให้เพื่อนๆเอาอสูรยานตัวนี้นะผม นำทางเหมือนเดิมแล้วก็กดกลับเนาะ ปึ๊บเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาเอาตัวผู้หญิงตัวนี้นะครับผม นะแล้วก็เอาอสูรยานตัวนี้นะครับผม แล้วกดประตูวาร์ปกลับนะครับผมนะ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆเอาอสูรยานเหมือนเดิมเนาะ เรากดวาร์ปกลับนะครับผม ปึ๊บ ตอนนี้ให้เพื่อนๆไม่ต้องเอาศูนย์ยานกลับนะผมเอาอาจารย์2คนนี้กลับนะครับผมกดนำทาง นะผม นี่อาจารย์2โรงเรียนนะผม อาจารย์โรงเรียนตะวันจันทรากับอาจารย์โรงเรียนเช็คนะผมไม่ต้องเอาศูนย์ยานกลับไปเนาะปล่อยศูนย์ยานไว้ที่เดิมนะครับผม หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดเข้าประตูวาร์ปเหมือนเดิมเนาะ ปึ๊บหลังจากนั้นก็จะขึ้นผ่านด่านเนาะ กำแพงหินก็จะหายไปนะครับผม ก็หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาตีบ้านด้านขวาตัวนี้นะผมนะ นี่ตรงนี้ก็จะได้2เนาะตรงนี้ผมจำไม่ได้ว่าได้กี่ผลเนาะ พอเพื่อนๆตีบ้านด้านขวาออกเสร็จแล้วปุ๊บให้เพื่อนๆเข้าไปรับผลเนาะแล้วก็มาอัพด้านล่างให้ ตีให้ตันเลยนะผมนะ นี่อัพให้ตันประมาณนี้นะผม เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาตีบ้านม่วงออกนะครับผมนะ เราตีบ้านม่วงออก พอเพื่อนๆตีบ้านม่วงออกเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมจะได้อีก2ผลเนาะ ให้เพื่อนๆอัพตรงที่ skill ตรงนี้นะผมนะฟื้นฟู max HP เนาะ เพื่อนก็อัพ skill ไปนะผม หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาที่บ้านม่วงตรงนี้นะผมนะ เพื่อตีตรงนี้บ้านม่วง ข้างในตรงนี้ก็จะมีผลประมาณ5ผลนะผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ4หรือ5นี่แหละจำไม่ได้นะผม ก็ให้เพื่อนๆตีไปเนาะหลังจากนั้นพอเพื่อนๆตีเสร็จแล้วปุ๊บจะได้มาประมาณ6แต้มนะครับผมนะให้เพื่อนๆอัพตรงด้านตรงนี้นะผม อัพตรงนี้นะผมก็จะเป็น4แต้มเนาะตรงนี้ก็จะตันนะครับผมแล้วก็อัพตรงนี้อีกนะผมก็จะ6แต้มพอดีนะครับผมนะประมาณนี้ ทีนี้เพื่อนๆมาตีบ้านแดงตรงนี้นะผมจะได้5ผลเนาะ ครับผมหลังจากเพื่อนๆตีบ้านแดงออกเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมจะได้5แต้มเนาะให้เพื่อนๆอัพที่ด้านขวาสุดเลยนะผม ด้านขวาบนเนาะ ปึ๊บอัพไปนะครับผมนี่ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะเพื่อรับภูตวิญญาณอีก1ตัวเนาะ สำหรับในทีมใครที่ยังไม่มีสายช่วยเหลือก็เลือกสายช่วยเหลือไปนะครับผมนะซึ่งผมเลือกมาแล้วเนาะ ผมก็จะเอาสาย damage หนักๆเลยแล้วก็ดู cap นะผมว่าตัวไหน cap ก็เยอะมากกว่าเนาะ ผมจะเอาเป็นกระบี่แล้วกันเนาะ หลังจากนั้นเราก็ตีบ้านม่วงตรงนี้นะผมเราจะได้อีก2แต้มนะครับผม ก็จากหลังจากที่เพื่อนๆได้อีก2แต้มนะเพื่อนๆก็มาอัพ skill ด้านซ้ายบนนะผมนี่คำรามศึกนะผม skill ก็จะตันหมดพอดีนะผมนะ แล้วทีนี้เพื่อนๆตีบ้านม่วงออกไปเลยนะครับผม ทีนี้มันจะมีหีบด้านซ้ายตรงนี้นะผมซึ่งเราต้องผ่านตัวนี้ไปก่อนนะครับผมนะ ซึ่งหีบตรงนี้ก็จะมีฉายาอะไรก็ว่ากันไปเนาะผมจำไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> ซึ่งตัวนี้เราก็กดท้าทายไปเลยนะครับผม ไป นี่นะครับผมแล้วก็จะท้าทายกันไปนะครับผม นี่เวลาเรามีสายช่วยเหลือจะทำให้ตัวละครเราแทบไม่ HP ไม่ลดเลยนะครับผมนะ ก็คือจะผ่านด่านง่ายนั่นเองนะครับผมนะถ้าเรามีสายช่วยเหลือนะครับผม พอเพื่อนๆผ่านเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะเพื่อรับหีบนั่นเองนะครับผมนะ ก็จะเป็นการ เคลียร์ quest ด่านนี้นั่นเองนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับฉายาเนาะก็ไปทำตามที่ผมบอกได้นะครับผม ก็กิจกรรมนี้ก็จะยากหรือไม่ก็ยากนิดนึงนะครับผมนะพลัง cap ทีมก็ต้องสูงนิดนึงเนาะถึงจะผ่านได้นะครับผมกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ไปลองทำกันดูได้นะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม